สวัสดีครับ เอฟ ซี เช้าเช้า เอฟ ซี ชีวิตคนเดินดิน BI-thailand สวัสดียามเช้าครับ เมื่อคืนนอนดึกตาหยีไปนิดหนึ่ง วันนี้ก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะครับพอดี ที่บ้านทำนาปรังก็มาดูนาก่อนนะครับ ไปเลยครับ ว้าวนะครับ สตาร์ทรถไว้อยู่เลย นะ แป๊กแป๊กแป๊กเลยครับ บรรยากาศยามเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้น เจ็ดโมงแล้วแหละ พอดีเป็นหน้าหนาวหนาวมาก อันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองที่หว่าน นะครับ อันนี้ก็นกกาบบัว ที่กรมสมเด็จพระเทพท่าน ปล่อยเพื่อให้เป็น มากินปุกปูอะไรต่างๆที่มัน ทำลาย ต้นข้าวแล้วก็เลยปล่อยมาหลายตัวอยู่นะครับ ก็เป็นเพื่อให้นิเวศที่ดี บริเวณโดยรอบก็โอเค ดูดีเลยครับผม อ่ะไปต่อครับ ชมบรรยากาศ ยามเช้า กำลังขึ้นเขียวและข้าวสวย สวยงามตามท้องเรื่อง วิวเลย ได้บรรยากาศเลยครับ พามาปล่อยวัวแล้ว ฟิวฟิวฟิว ข้างๆก็จะ ฝายน้ำล้นเขื่อนลำตะแคก โอเค ต่อย เหลืองครับ ดูดูปลา ปลาขึ้นเต็มเลย โอ้ walk to อ่ะ แสบจมูก ค่อยกินยา เดิน เดินดูวิวอะ โอ้ น้ำเยอะดิ ตรงนี้มา ดูวัวริม อ่ะไม่ได้เอาไม้มาอีก ดูวัวริมหญ้า เฮ้ย วัวงง
เผาบ่จับบ่
จังไดครับ
เผามันบ่จับ
บ่ใส่เกลือครับ
ใส่อยู่
อ้าว
โอ้แซ่บต้นนึงต้นนึงสิบกว่าแซงอยู่เด้
ครับ อ่ะ ผัดดูมะพร้าว จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ ตายเยอะอยู่หน่อย นี่ก็กำลังออกครับผม เยอะอยู่ พร้าวเนี่ย นี่ ทลาย แต่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ นี่กำลังออกดอกไม่มีผึ้งเว้ย มันน่าจะมีผึ้ง มาผสมเกสร หาผึ้งมาเลี้ยงดีวะ โอ้ยเป็นหวัด อากาศเปลี่ยนพี่น้อง อ้าว เยอะเลย ต้นนี้ไม่ออกเว้ย มะพร้าวตัวผู้เปล่า <laughs> มะพร้าวตัวผู้ครับผม น่าจะใช่หรือเปล่า ไม่ออกลูกกับเขาเลย อืม ไม่มีลูก เชือกอะไรนะตา ผาชุมทุ่ง สวยๆ บรรยากาศยามเช้าของชนบทเรานะครับ ก็ประมาณนี้แหละ สูดอากาศบริสุทธิ์ ชื่นใจ ดูวิวครับ สองสัปดาห์ ในการหว่านข้าว เงียบ สงบ มีเสียงนกเสียงการ้อง กลบขับกล่อมยามเช้า กาเหว่า ฝั่งนู้นเขาก็มีนะนู้น เขาก็ปลูกข้าวเหมือนกัน เขื่อนมันจะไปนู่นถึงแม่น้ำโขง จากนี้ก็เข้าบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบล นะ น้ำนี้มาจาก ภาคเหนือ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน วันนี้มุมสูงล้วนๆ เราหายิงปลาหรือเปล่าเลย ปลามันจะขึ้นหรือเปล่าหนาวๆเช้าๆเนี่ย นี่ ทลายยัง ยังดกอ่ะ แต่ไม่ติด ไม่ได้ใส่เกลือ ใส่น้อย หรือว่าน้ำไม่ถึง กล้วย กล้วยยังไม่ออกลูกมันหนาว อยู่ระหว่างการผสมพันธุ์ เอ้ยพูดไปเรื่อยครับนี่ หนึ่งเครือ ไม่ดกเท่าไหร่ ไปต่อ ยามเช้า เผื่อมีงู จะได้ไปย่างผัดเผ็ด ผัดกะเพรา พูดไปเรื่อย น่ะ ผุดขึ้นแล้ว ปลาไม่เยอะนะเนี่ย ซื้อปลามาปล่อย แสบจมูก เป็นหวัดครับ ไงหนู อ๋อกินกำลังอร่อยเลยเด้ อ๋อยามเช้ามีน้ำค้างกินโอ้ ลื่น กินลื่นคอ <laughs> คนเราก็คุยกับวัวได้ครับ มีความสามารถพิเศษโอ้ มะพร้าวมะพร้าว ลูกใหญ่แล้ว เกลียดปีน อ้าวนี่กล้วย ว่าไง เฮ้ยตกใจเหรอ เฮ้ยใส่เสื้อลายแล้วตกใจ เอากินไป <coughs> เออแก่แล้วเนี่ยปล่อยสุกคาต้นดีกว่า แหลงกินฟางนานี้ก็กินยาไปก่อน มาบ่อยที่นาเขาก็กินได้นะฝั่งนี้ อะไร เขาจะว่าได้ มะม่วงไม่ออกดอก มะม่วงสามฤดู ตาตอกเพื่อ ใส่ปุ๋ย สูตรใหม่ ลูกไม่สวยมะพร้าว เอาเอา หนีแหละ กลัวคนมันตื่น มีปลา มีปลา มีปลาใหญ่เยอะอยู่ เดี๋ยวให้มันร้อนกว่านี้หน่อย หนาวเกิน เดี๋ยวยิงปลาให้ดูนะครับ ไปต่อครับผม บรรยากาศยามเช้า มันต้องมีอะไรดีๆ <laughs> อะไรล่ะดี หากระสุนก่อน เก็บกระสุนก่อน เพื่อเจออสรพิษ ไว้ขู่ยิงขู่ ไป ขอโทษครับ เป็นหวัดอากาศเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน ใจหนอใจคนโอ้ สวยอะครับ นี่ไง ตกปลาได้เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นลุ่มน้ำ หาปลากดคัง เออว่ะ ตกปลากดคังนะ ได้อยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหม มันต้องมีดิ ตัวใหญ่ๆปลากดคัง วันนั้นเห็นยายตกที่เขื่อนไม่ตัวเล็ก อืม อืม ปลาขึ้นละ โดนเราบินสูงอยู่แล้ว ยอด สุดยอด ของลำน้ำแห่งนี้ ปะ ไปคู่ใจเราต่อ